ป่านนี้ทำไมตาพจน์ยังมาไม่ถึงอีกเล่าคะคุณแม่ ลูกเป็นห่วงจะแย่อยู่แล้ว ไปร่ำเรียนเมืองนอกเมืองนาตั้งนาน ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
โอ้ยแม่สา อีกประเดี๋ยวตาพจน์ก็มาแล้ว นั่งลงก่อนเถอะลูก อย่าใจร้อนนักเลย
คุณหญิงคุณท่านขอรับ คุณพจน์มาถึงแล้วขอรับ
จริงหรือไหนล่ะลูกพจน์ของฉัน
เออบ่าวรีบมาเรียนคุณหญิงกับคุณท่านก่อน เลยไม่ได้ รับคุณพจน์มาพร้อมกันขอรับ
ปัดโธ่แทนที่จะรับคุณท่านมาเลย จะรอช้ากระไร รีบไปรับคุณพจน์สิ ไป
ขอรับ คุณพจน์หายไปไหนนะ เมื่อครู่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เอ๊ะหรือว่าจะไปตลาดเดินตลาดนั้นแถวนั้น เราต้องรีบไป
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองไหมจ๊ะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ ทำเองค่ะแต่ไม่กินเอง
เอ้าอีน้อยทำไมเองพูดแบบนี้วะถ้าเกิดของอร่อยจริงทำไมเองไม่กิน
ถ้าฉันกินเองฉันจะมานั่งขายตรงนี้กับพี่ไหมจ๊ะ
เอ้าพูดอย่างนี้มันวอนปะเนี่ย
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทองหยิบทองหยอดฝอยทองไหมจ๊ะ
นะจ๊ะทองหยิบทองหยอดขายกระทงละเท่าไหร่จ๊ะ
กระทงละสลึงค่ะ
งั้นเอาหมดนี่เลยจ้ะ
เขาขอบคุณมากเลยพ่อหนุ่ม
ได้คนหนุ่มๆหล่อๆนี่มึงพูดหวานชีที่กับกูนี่ด่า
ส้มตัวเองขายไม่ได้อย่ามาพูด
ทำไมส้มฉันไม่เคยแคร์ใครอยู่แล้ว เธออย่ามาพูด
ของตัวเองขายให้หมดก่อนฉันขายหมดแล้วฉันจะกลับบ้าน
ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่นึกว่าจะไม่มารับเราแล้วนี่เอาขนมไปฝากคุณหญิงแม่กับคุณยายด้วย
นี่จ้าพ่อหนุ่มขอบคุณมากนะจ๊ะ
ขอรับ
ขายไม่ได้ละสิกลับบ้านแล้วนะพี่ขายไปเถอะ
ดูมันพูด
เชอะเก็บบ้านแล้ว
คุณหญิงแม่ขอรับ
ตาพศ โถตาพศผอมไปเลยนะลูก อยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า เหนื่อยไหม
ผมสบายดีขอรับ แล้วคุณหญิงแม่ล่ะครับ
ก็ไม่เจ็บไม่ไข้กระไร แม่คิดถึงลูกมากกว่า
ผมก็คิดถึงคุณแม่กับคุณยายมากครับ
โถนี่เลยนะความรักของแม่ที่มีต่อลูกซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆเป็นไงตะพดสบายดีไหมลูก ยังดูขี้อ้อนเหมือนเดิมเลยนะเรา
ครับ ผมซื้อขนมทองหยิบทองหยอดมาฝากคุณหญิงแม่กับคุณยายด้วยนะครับ
อืม
ทำเอาขนมมาให้คุณหญิงแม่กับคุณยายเร็ว
ขอรับขอรับ
เจ้าทำบอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยอย่าวิ่งบนเรือนบอกไม่เคยจำ
อย่าไปว่าทำเลยครับ ทำก็เปรียบเสมือนเพื่อนของผมคนหนึ่งครับ
จ้าพ่อใจบุญใจกุศลดูสิยังซื้อขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองมาฝากคุณยายด้วย เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังทองหยิบทองหยอดแล้วก็ขนมฝอยทองเนี่ยต้นตำรับขนมไทยก็คือท้าวทองกีบม้านำมาจากประเทศโปรตุเกสเลยนะ สมัยก่อนน่ะเธอเป็นถึงหัวหน้าเครื่องต้นตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยแหละ นี่เจ้าทำแอบกินไม่เกรงอกเกรงใจเลยนะ
ก็ผมหิวนี่ขอรับ
หน่อยเนี่ยหิวมากนะใช่ไหม
ก็ผมกลัวแล้วขอรับคุณท่านก็ผมกลัวแล้ว
กลัวจริงๆนะ
จริงครับ
คุณยายครับ วันนี้วันปีใหม่ไทยแล้วก็วันสงกรานต์ ผมอยากเชิญคุณยายไปร่วมรดน้ำดำหัวครับ
ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญนะ อยู่ดูแลลูกหลานต่อไป มาตะพด ความสุขความเจริญนะลูก โอ้น่ารักจังเลยมีของกำนัลด้วย เอาให้ทำถือไว้ ขอให้มีความสุขความเจริญนะเจริญหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะ มีความสุขความเจริญนะทองนะ วันนี้ยายมีความสุขมากเลยที่เห็นลูกหลานมากันพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นอย่างนี้ยายจะนอนตายก็นอนตายตาหลับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไร แต่ขออย่างเดียวถ้าเกิดยายไม่อยู่แล้วขอให้ลูกหลานสืบทอดประเพณีไทยที่ดีงาม อย่างเช่นการรดน้ำดำหัวที่ลูกหลานได้ทำกันวันนี้ นะ ก็ยายแค่นี้ยายก็มีความสุขแล้ว ยังไงมันก็ เวลามัน วันนี้เราก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็แยกย้ายไปพักผ่อนกันเถอะนะเดี๋ยวยายขอนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่ที่นี่เดี๋ยวมีให้ทำอยู่เป็นเพื่อน
ขอรับ
นะทำ
ขอรับ
ไปแยกย้ายไปพักผ่อนเถอะลูก
หลังจากที่ทุกคนขึ้นกลับไปพักที่ห้อง คุณยายและธรรม ก็ได้นั่งคุยกัน จนธรรมเผลอหลับไป
นี่ก็เวลาตี 5แล้วทำไมคุณหญิงแม่มานอนข้างล่าง ทำ ตื่นไปเตรียมข้าวของทำบุญไป
ขอรับคุณหญิง
คุณหญิงแม่คะ คุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่คะ คุณหญิงแม่ เอ๊ะทำไมคุณหญิงแม่ นอนหลับสนิทขนาดนี้ คุณหญิงแม่คะ คุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่คะ คุณหญิงแม่คะ คุณหญิงแม่
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บน
คุณหญิงแม่
ปลายฟ้า
ตะพด
คุณยายเป็นไรล่ะครับ
คุณยายเป็นอะไรไม่รู้
อ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้า ครึ่งดวง
คุณยาย
คืนเหงามันแทรกมัน
ไม่นะ ไม่ใช่นะ
คุณยาย
ซึม ในสวงจันทร์
ไม่มีลมหายใจแล้วครับ
คุณหญิงแม่
เพียงครึ่งดว
คุณยาย
ง
คุณหญิงแม่
กลายจันทร์ฉันรอ
คุณยาย
จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพีย
คุณยา
คุณ
ง
ย
หญิงแม่คะ
ครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียง ครึ่งดว
ไม่ว่าจะเป็นตาย
ง
ฉันก็จะรอพี่กลับมา
คอยรักที่จะเติมเต็ม ในสวง
คุณยายครับ ผมได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณยายมาตลอดแล้วนะครับ ผมเองก็หวังว่าเจ้ากานต์คงจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณยายไปตลอดไปนะครับ